ไปซื้อของทำกับข้าวอีกแล้วนะพวกเธอไปโลตัสแบบไม่รู้จะซื้ออะไรนะก็คือต้องซื้อของมาทำกับข้าวกินนะพวกเธอ <laughs> น้องปื้มพอมาถึงโลตัสเดินเข้ามาพ่อน้องปื้มปวดฉี่ก็เลยแยกกันเดินนะพวกเธอฉันกับน้องปิมก็เลยมาเอารถเข็นแล้วที่โลตัสบ้านฉันนะพวกเธอเพิ่งจะมีไอติมปกติก็จะกินแต่เดลี่ควีนเนาะฉันเดินผ่านเห็นพี่ๆเขาขายให้คนอื่นพอดีมันน่ากิน อันนี้เป็นของน้องปิมดอกเขาก็บอกเขาเอารสนมดูสิพวกเธอของใหม่ก็เลยลองกันส่วนน้องปื้มกับพ่อก็ยังไปเข้าห้องน้ำยังไม่มานะส่วนของฉันนะพวกเธอฉันก็บอกพี่คนขายเลยเอาแบบนี้ค่ะอันนึงแบบนี้ที่ฉันบอกก็คือชี้ใส่ของพี่คนข้างๆนะพวกเธอ <laughs> นี่ไงไม่รู้จักชื่อมันเนาะก็เลยชี้ใส่เลยบอกว่าเอาแบบนี้เหมือนพี่คนนี้เป็นไอติมรสชาไทยนี่แหละพวกเธอแล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งช็อกโกแลตเข้ามาสิพวกเธอราคาถือว่าถูกนะแล้วก็อร่อยด้วยนะปื้มกับพ่อมาฉันก็เลยถามน้องปื้มเอาไหมปื้มไม่เอาปื้มจะเอา rainbow เขาบอกพวกเธอเขาอยากได้ตรงนี้เนี่ยเขาอยากได้ไอติมเดลี่ควีนของเขานะก็เลยพามาซื้อตรงนี้อีกนะโคนเล็กธรรมดาเลยพวกเธอถูกที่สุดในร้าน <laughs> แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งไอ้นี้ให้เขาน่ะไอ rainbow ให้เขาน่ะเม็ดอะไรเม็ดไอ้น้ำตาลหรอหลากสีนั่นแหละอันนี้ว่าราคาถูกแล้วเนาะน่ากินน่าซื้อ
ตอนเป็นเด็กฉันก็ได้กินแต่อันละบาทแหละพวกเธอ ถ้าอันละ5 บาทก็จะใส่ขนมปังแทบจะไม่เคยได้กินนะพวกเธอได้กินแต่แบบโคนบาทนึงนั่นแหละ แต่ก็ว่านั่นแหละพวกเธอมันก็ตามยุคตามสมัยเนาะได้กินไอติมบาทหนึ่งนี่ก็ดีใจอย่างกับอะไรเลยสมัยนั้นน่ะไอติมเสร็จแล้วก็พากันมาเดินซื้อของเลยพวกเธอก็ได้ของไม่เยอะหรอกเหมือนมาจะมาซื้ออะไรของไปทำกับข้าวแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะพวกเธออันนี้ก็ผงซักผ้าลดราคาหรอกพวกเธอจาก50กว่าบาทเหลือ35ฉันก็เลยเอาป้ายลดราคาหน่อยไม่ได้ฉันรีบบอกสามีฉันเลยว่าส่องดูซิมันยังเหลือไหม <laughs> ดูอันนี้ก็พี่กับน้องก็หยอกกันอยู่นั่นแหละพวกเธอนี่เห็นไหมมาโซนของกินก็ได้ของลดราคาป้ายเหลืองอีกนะฉันนะแต่ถ้าของป้ายเหลืองอันไหนที่ไม่กินอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ซื้อนะพวกเธอไม่ใช่ว่าป้ายเหลืองก็จะซื้อทุกอย่างแบบไม่มีประโยชน์ก็ซื้อนะไม่ใช่ก็จะเป็นของที่กินอยู่แล้วนะพวกเธอที่ซื้ออยู่แล้วนะอันนี้ฉันหิวข้าวหรอกฉันก็เลยซื้อไส้กรอกกินมันก็ไม่ได้ป้ายเหลืองหรอกแต่ฉันก็ซื้อกินนั่นแหละ <laughs> เนี่ยได้แค่นี้จริงๆนะพวกเธอแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะเหมือนมันไม่ค่อยชินกับซื้อของสดที่โลตัสสาขานี้นะพวกเธอเลยชวนกันไปเราไปโลตัสเล็กกันไหมมีบ้านบอลให้เล่นด้วยลูกลูกก็บอกว่าไปโลตัสอีเล็กอีกแม่มันเป็นทางผ่านกลับบ้านด้วยไงพวกเธอก็ได้แค่นี้แหละพวกเธอแค่ที่พวกเธอเห็นในคลิปนี่แหละเดินจนเหนื่อยนะกลับออกมาสามีฉันบอกว่าดูรถสิทำไมมันน่ารักจังเลยมันไม่ใช่แค่ว่าน่ารักเฉยๆนะพวกเธอลูกฉันก็บอกว่าพ่อปื้มอยากขึ้นดูพวกเธอไปขึ้นรถนอนบนรถเขานะสามีฉันก็ถามว่าเอาสักคันไหมฉันก็เลยถามกลับว่าจะเอาไปทำอะไรสามีฉันบอกว่าซื้อมาไว้ให้ฉันขี่ไปขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> เนี่ยพวกเธอออกจากโลตัสนั้นมาเข้าโลตัสนี้แล้วนะมาถึงน้องพนักงานบอกว่าองุ่นชิมฟรีฉันก็เลยบอกลูกกับสามีนี่แหละว่าชิมดูซิมันเป็นยังไงแต่ฉันก็ไม่ได้ชิมหรอกพวกเธอเห็นไหมพอมาโลตัสนี้นะพวกเธอมันได้ของทำกับข้าวจริงๆนะกับข้าวที่ไม่เหมือนกับข้าวหรอกพวกเธอของกินเล่นก็จะซื้อปูม้าไปยำใส่เล็บมือนางเห็นไหมมีแอปเปิลแล้วก็ผักป้ายเหลืองด้วยนะฉันก็ซื้อ <laughs> ระหว่างเลือกของฉันก็เอาน้องปื้มน้องปิมมาส่งไว้บ้านบอลนี่แหละก็ให้พ่อเขาหลอกเฝ้าฉันก็เลยบอกว่าแม่ไปซื้อของใช้ก่อนแป๊บนึงลูกเล่นบ้านบอลเสร็จก็จะได้กลับบ้านพร้อมกันเลยไงพวกเธอจะได้ไม่ต้องรอกันนานเนี่ยมาแค่นี้ได้แค่นี้จริงๆนะบ้านฉันไปส่งที่นะได้แต่ของทำกับข้าวนั่นแหละบ้านบอลตรงนี้น้องปื้มน้องปิมก็ชอบมากนะพวกเธอมันก็ไม่ใหญ่นะพวกเธอแค่นี้แหละแค่ที่พวกเธอเห็นนี่แหละเล็กๆแต่ว่ามันก็พอเล่นนั่นแหละสำหรับเด็กราคาก็แบบน่ารักน่ารักเหมือนกันนะพวกเธอเดี๋ยวมาทีไรก็ไม่อยากกลับนะน้องปื้มน้องปิมนะก็เลยบอกอยู่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าแม่จะซื้อให้2รอบเลยลูกเล่น2รอบเนาะจะได้นานๆมาถึงบ้านฉันก็ยังไม่ทำกับข้าวนะพวกเธอมาแวะซื้อทุเรียนที่ร้านทุเรียนอีกปีนี้ทุเรียนถูกมากๆปีทองของคนชอบทุเรียนเลยแหละพวกเธอ